สวัสดีครับอยู่กับพี่ยามนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับผมอย่างที่เคยเล่าไว้นะครับว่าพี่ยามจะเล่นย้อนภารกิจที่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP นี้เรามาเริ่มเล่นย้อนกันเลยจากภารกิจที่ 9 และ 10 ก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุยภารกิจที่ 10 ก่อนแล้วกัน ภารกิจที่ 10 ครับ Barricade Center ครับมี barricade กั้นตรงกลางเองแล้วก็ forward statue นะครับก็คือป้อมล้ำหน้านะครับก็คือป้อมจะยืนอยู่เหนือทองนะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่ายบังคับ unit ได้ทุกรูปแบบนะครับโอเคเล่นแบบ insane ไปเลยแล้วก็อย่างที่เคยสัญญากับน้องไว้นะครับว่าถ้าเกิดเล่นย้อน mission เนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะเล่นแบบใช้ skin นะประมาณนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่น mission ที่ 10 กันเลยเนาะโอเคครับผมEP นี้ก็เรียกได้ว่าขออนุญาตตามใจน้องๆที่ชอบใช้ skin ละกันนะครับผม เอาละมาถึงไม่ต้องอะไรมากกับด่านที่เป็น barricade แบบนี้เอานักธนูออกมาครับแล้วก็ยัดหน้ามันซะ เจ้าพวกคนเก็บแร่ทั้งหลาย ชึกโดนไปหนึ่งครับผม โดนไปอีกหนึ่ง แต่ยังไม่ตาย ใครเห็นก็ว่าตายแต่ยังไม่ตาย มันโดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เลยครับเอาตัวใกล้ดีกว่า นักธนู skin น้ำแข็งถ้าเราบังคับนะครับแล้วยิงโดนเนี่ยก็จะไอ้นี่ไปนะเขาจะติดสถานะนะครับเยือกแข็งนั่นเอง น้องๆหลายๆคนก็สงสัยทำไมพี่ยามต้องฆ่าคนเก็บแร่นะครับ อย่างแรกเลยคนเก็บแร่มันฆ่าง่ายครับ อย่างที่สองเลยถ้าคนเก็บแร่ตายอ่ะเงินเขาจะช้านั่นเอง แล้วพอเงินเขาช้าเราจะเล่นสบายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มตีบ้านเราเลือดป้อมลดไปครึ่งนึงแล้วครับ แต่เรายังเฉยๆอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมี spearton มา1คนแล้วก็มี swordsword อีก2คนนะครับ ในขณะที่คนเก็บแร่เราก็เต็ม limit ไปละโอเคคนเก็บแร่เขาตายไปอีกหนึ่ง มาเขาบุกเข้ามาแล้วครับ ยิงยัดหัวเข้าไปครับ ยัดหัวเข้าไปครับผม ยัดหัวเข้าไปนั่นแหละตายไป ถึงก็แข็งกันเลยทีเดียว โอเคแล้วทีนี้เราก็จะทำการจุกนะครับ จุกแบบนี้ ยิงแล้วก็ เรียกได้ว่า กระจาย damage ด้วยนะครับแล้วก็ได้เลือดด้วยนะ skill vamp เนี่ยพี่ยามชอบตรงมันได้เลือดเนี่ยแหละ skin vamp จัดไปครับหนักๆแน่นๆเดี๋ยวเราเริ่มเอาพวก จอมเวทออกมาแล้วนะ120 damage ดูดเลือดกันไปจวบจ้าบครับผม มัน splash damage ด้วยครับโดนตีหนึ่งคน คนข้างๆโดนด้วยแล้วมันดูดเลือดกันหมดแบบนี้ อ้าวตายครับผม โธ่เอ้ย เฮ้ยมันจะบุกมาหาเราแล้ว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไง ใจเย็นโอ้โหตายเลย จะมามัวเสกมินเนี่ยนอะไรครับผมมันต้องไปลุยแล้วนาทีนี้ จอมเวทเรา คนอยู่แล้วตายไป2นักธนูเขาก็ยิงเราบึ้มบั้มอยู่ตรงนั้นนะครับ ขอทีเดียวดับทั้งกองทัพ บุกต่อเลย บึ้ม กลับบ้านกันแล้วกลับบ้านกันแล้วเรากลับบ้านเรากลับบ้าน จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วตั้งรับไว้รับธนูไว้ เดี๋ยวเขายิงโดน จอมเวทเราครับ มันจะเสียหายโอเคเราก็จุกอยู่อย่างนี้ไว้จุกไว้จุกไว้จุกไว้ทำตัวแข็งๆไว้โหแข็งอะไรครับ ตายไปเลย เป้าหมายเราคือ นักธนูด้านหลัง กับพวกคนเก็บแร่เอาตายไปครับผม ตายกันโอ้โหได้นักธนูคนเดียว ไม่เป็นไร ตอนนี้เงินเรานำนะ เงินเรานำสถานการณ์เราดีมากนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยความที่เงินนำแบบนี้เรา ทำอะไรก็ได้ครับ คนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียด เอานักธนูเขาให้ได้อะนักธนูให้ได้ นักธนูและคนเก็บแร่ด้วย ขออีกทีนึง เงินนำแล้วทำอะไรไม่น่าเกลียด บึ้มไปเอาเถอะจอเวทตายอีกแล้วไม่เป็นไร เราก็มีจอเวทเยอะ จอเวทเรามาเรื่อยๆครับ เขากลับบ้านแล้วเหรอ ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ เอากลับแล้วว่ะโธ่เอ้ยถ้าเขากลับบ้านเราก็กลับบ้างแล้วกัน กองกำลังเรายังน้อยอยู่กันไว้ชึกโอเค มาละกองกำลังไม่ใช่กองกำลังเสริม โชว์โอเคคนเก็บแร่มันตายไป จอมเวทเรามาแล้วครับ จบเกมเลยดีไหมเอ่ย จบได้ก็จบครับ กลับบ้านกันไป มันไม่มีคนมาป้องกันแล้วเราตีเองได้นักเลงพอ ตอดเองตีเองนักเลงพอครับผม ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวกองกำลังเสริมเขาจะมานะครับเรายังไม่รู้ว่ากองกำลังเสริมเขาเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนเขาอาจจะมีกองกำลังเสริมที่โหดมาก เราก็ต้องอย่าประมาทนั่นเองทำไมกองกำลังเสริมมันยังไม่มาครับ เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่มีกำลังเสริมอะ มาละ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 กำลังเสริมมาแล้วครับ ไม่น้อยครับไม่น้อยนักธนูยิงไล่หลังเรามาก่อนเลยครับผม แต่เขาไม่บุกเรามาแฮะ ไม่บุกเรามาแบบนี้เรายิงเวทใส่สบายนะ ยิงเวทใส่สบายครับผม แต่ต้องระวังนักธนูข้างหลังเขาด้วย พอนักธนูยิงเสร็จปุ๊บเราต้องหลบให้ได้หลบไม่พ้นว่ะ บึ้มเข้าไปโอเคหลบพ้นละระยะประมาณนี้หลบได้อยู่ ระยะประมาณนี้ครับ บึ้มเข้าไป ลำบากอยู่ครับ บึ้มเข้าไปโอ้โหเราก็โดน เจ็บเหมือนกัน บึ้มเข้าไปโอเคเราตายไป แต่ไม่เป็นไรจอมเวทเราเยอะ ไปจบกันไปครับจอมเวทเรา5คนแพ้ให้มันรู้ไป ฝั่งนู้นมีจอมเวทอยู่คนเดียวเองมั้ง ระเบิด บึ้ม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  เสกมินเนี่ยนต่อไปครับผม บึ้ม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  ฆ่าจอมเวทมันให้ได้นั่นแหละจบแล้ว ความน่ากลัวของมันมีแค่จอมเวทคนนั้นเท่านั้นครับหลังจากนี้ก็คือช่วง ที่เราจะเอาคืน ฆ่าจอมเวทเราไปเยอะใช่ไหมจัดการให้หมด โอ้ไป บึ้มเข้าไป จบเกมครับผม ไม่ยากไม่ยากด่านนี้ไม่ยาก เอาตัวรอดให้ได้ช่วงแรกๆก็พอช่วงหลังๆสบายละ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแน่แม้มัวแต่ไปทำเล่นใช้เวลาตั้ง10 นาทีเนี่ย โอเคภารกิจที่ต่อไปก็เป็นภารกิจที่9นะครับคราวนี้จะไม่ทำเล่นแล้วนะครับ ลุยภารกิจที่9เอาชีวิตรอดให้ได้ข้ามคืนมีเงิน 3,000 ควบคุมได้ทุก unit ไม่มีอัปเกรดแต่เราก็ยังใช้ skin ได้ใช่ไหมโอเคเราก็ใช้ skin ไปแล้วกัน อ่ะขุดแร่กันต่อไปครับ ด่านนี้เอาชีวิตรอดให้ได้ข้ามคืนใช่ไหมไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้ เราใช้ซอสวาดเป็น skin แวมนะครับ เอายักษ์ออกมา2คน หวดหน้าไป1ที หวดหน้าไปอีก1ทีเรามี เขาเรียกว่า splash damage แต่รู้สึกว่าจะ splash ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ splash damage โอ้โหโดนเข้าไปทีหนึ่ง ถึงจะตาย เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนเพื่อนกลับบ้านไปก่อนยักษ์ครับ อันนี้เป็นยักษ์ skin ทริป มันจะมาเยอะขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามียักษ์2ตัว ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยผีผุด เดี๋ยวเฮ้ยมันตีมาอย่างนี้ คนเก็บแร่เราจะตาย ปึ้ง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 โอเค กลับบ้านกันก่อน กลับบ้านกันก่อน คนเก็บแร่เราจะตาย โอ้โหคนเก็บแร่เราตายครับ เอาซวยแล้วครับงานหยาบ ปึ้ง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  โอเค กระทืบพื้นปึ้ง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  กระทืบพื้นอีก ปึ้ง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  โอ้ย ว่าจะจุกซะหน่อยครับมัวแต่ไปทำเล่นซอสบาดเราตายเลย ซอสบาดตัวนั้นตายไปนี่เสียหายนะครับ เพราะมันทำให้เราไม่ได้ตั้งหลักนั่นเอง จริงๆมันไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้ เราสามารถที่จะจุกได้ข้ามคืนนั่นเองนะ เล่นแบบนี้มันหยาบไปครับเล่นมันแบบ <laughs> เล่นแบบนี้มันเสี่ยงไป โอเคไอ้นี่ก็ตายยากตายเย็นเหลือเกินทุบหัวมัน ทุบหัวมันจบเรื่อง เคมีอีกไหมมาครับคราวนี้เป็นผีกระโดดผีพุ่งผีพุ่ง กลับเข้าบ้านกันไปก่อน ให้ยักษ์ตัวนั้นแทงไว้แล้วเราก็ ปึ้ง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 แบบนี้ ปึ้ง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 โอเค ตี ตี โอเคมันหมอบกันหมดแล้ว มันหมอบกันหมดแล้วทีนี้ก็ ปึ้ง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  เอายักษ์อีกตัวนึงมาปึ้งใส่อีกทีนึง กระทืบปึ้ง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 โอเคจบ โหมันโหมกันบุกเข้ามาโหดเหมือนกันนะ งั้นผม EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเล่นย้อนกลับเนี่ย10 9 8 7 5 4 3 2 1เนี่ยพยายามจะใช้ skin ทั้งหมดเลยเล่นแบบปกตินะครับถ้าอัพได้ก็อัพถ้าใช้ skin ได้ก็ใช้ skin นะครับก็จะเล่นแบบธรรมดาธรรมดานะครับผม โอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับวันจันทร์หน้าก็ ภารกิจที่49 50 ก็น่าจะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายพวกเราเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม